นะครับ เอฟ ซี พี่ยอดนะครับพี่ยอดขออนุญาตแนะนำนะครับสำหรับใครที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกวยไม่ว่าคุณจะ เพิ่งรู้จักหลวงพ่อกวยหรือว่ารู้จักหลวงพ่อกวยมานานแล้วบูชายังไง ให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าคุณอยู่ไกลตั้งจิตอธิษฐานบูชาท่านที่บ้านได้แต่ถ้ามีโอกาสนะครับสิ่งที่เราสามารถทำได้ง่ายๆคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่ที่มีบารมีหลวงพ่อกวยนะครับมากนะครับคือในบริเวณวัดโฆสิตารามบริเวณหน้ามณฑปหลวงพ่อกวย นะบริเวณหน้าสรีระท่านนะครับสองที่เนี้ย เป็นบริเวณที่คนไปกราบไหว้บูชาจุดธูปเทียนนะครับนะบูชาหลวงพ่อกวยสถานที่นี้จะเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะถ้าคุณมีชีวิตที่ไม่ดีแปะเปื้อนอะไรมาที่ไม่ดีในชีวิตนะครับถ้าคุณเอาตัวคุณสามารถมาได้ในวันที่เป็นมงคล นะครับ ในวันที่เป็นมงคล สถานที่เป็นมงคลสถานที่มีพลังศรัทธาของมหามวลชนที่มากราบไหว้บูชาหลวงพ่อกวยพลังท่านบารมีท่านมีเยอะ ถ้าคุณติดซินติดแสบอะไรที่ไม่ดีลมเพลมพัดไม่ดีในชีวิตหาโอกาสมาโดยเฉพาะวันไหว้ครู นะวันที่สิบสองเมษายนคนจะเยอะมากนะครับ หรืองานกฐินรองลงมานะครับเดือนพฤศจิกามีโอกาสเอาตัวคุณมาที่วัดมาขอบารมีท่านปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจาก ชีวิตออกจากร่างกายคุณอะไรที่เป็นลมเพลลมพัดนะครับ มันก็จะลดน้อยถอยลงหรือหายไปเลยสาธุสาธุถือว่าเป็นการเผยแผ่บารมีหลวงพ่อกวยนะครับขอให้ เอฟ ซี ผมนะครับที่ได้รับฟังผมหรือดูย้อนหลังได้รับนะครับสิ่งที่ผม มอบให้นะครับขอบคุณมากสาธุสาธุขอให้ลูกศิษย์หลวงพ่อกวยนะครับชีวิตดีขึ้นร่ำรวยทุกๆคนวันนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย